Natasha รู้ว่าใครหลายคนที่ฟังคลิปนี้อยู่คงจะเบื่อกับการเรียนภาษา เบื่อกับการเรียนในตำราแบบเดิมๆ Natasha เองก็เคยเป็นคนคนนั้นค่ะที่ไม่ชอบการเรียนภาษาเอาซะเลยค่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งที่ความคิดของ Natasha เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ Natasha มองภาษาอังกฤษใหม่ แล้วไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยที่ต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนต้องใช้เวลาอยู่กับมันวันละหลายๆชั่วโมงคุณพอจะเดาออกไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ Natasha เปลี่ยนความไม่ชอบมากลายเป็นความชอบได้ มันมีอยู่วันนึงค่ะ ที่ Natasha รับสอนภาษาอังกฤษให้เด็กในช่วงปิดเทอม แล้วเด็กๆที่สมัครเข้ามาก็มีทั้งตั้งใจเรียนบ้าง ไม่ตั้งใจเรียนบ้างตามภาษาเด็กอะเนาะ แต่มันมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่เขาไม่ค่อยมีเงินนะ ค่าสมัครเรียนเนี่ยเขาก็ยังต้องผ่อนเป็นรายเดือนเลยค่ะแต่เขามีความตั้งใจที่จะอยากจะเรียนจริงๆนะคะ ซึ่งแตกต่างจากนักเรียนคนอื่นๆ พอ Natasha เริ่มทดสอบ อ่า ระดับเพื่อแยกเลเวลว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาควรจะอยู่เลเวลไหนนะคะ ตามระดับการอ่านการพูดฟังเขียนของพวกเขาเนี่ย ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาอยู่ในระดับอ่อนที่สุดเลยค่ะ เขาอ่านไม่ออก ออกเสียงไม่ได้ เขียนไม่ได้แถมเวลาที่เขาอ่านเพื่อนๆในห้องเนี่ยก็ยังหัวเราะเขาอีก เพราะว่าเขาอ่านแบบตะกุกตะกักมากนะคะ นั่นยิ่งทำให้เขาไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความสามารถอะไรออกมาเลย Natasha พอเห็นแบบนั้นก็เลยนึกถึงตัวเองเมื่อสมัยที่ยังเรียนนะคะ ยังไม่มีความกล้ายังเขินยังกลัวเพื่อนหัวเราะนะ มันรู้สึกแย่มากเลยนะคะ การที่เราอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้น แต่ว่าเราโดนคนรอบข้างหัวเราะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับเราโดนเหยียบจนจมดินแล้วมันไม่กล้าโผล่ออกมาจากดินอีกเลยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ Natasha ก็เลยตั้งใจใส่ใจสอนเด็กคนนี้เป็นพิเศษ แล้วก็เรียกชื่อเขาบ่อยกว่าคนอื่นด้วยนะ แล้วชมเขาบ่อยๆ ถ้าเขาไม่กล้าเราก็บอกเขาว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ครูเองก็เคยอ่านไม่ออกมาก่อน แต่ครูจะสอนให้เธออ่านออกจะได้ไม่อายเพื่อนอีก เธออยากร่วมมือกับครูไหมนะคะ แล้วเขาก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น เมื่อมีคนคอยช่วยผลักดันคอยให้กำลังใจเขาแถมยังไม่หัวเราะในการอ่านผิดๆเพี้ยนๆของเขาอีก เราเรียนเราสอนกันมาแบบนี้หลายเดือนค่ะ จนในที่สุดเขาก็อ่านออกเขียนได้อย่างมั่นใจ จากเด็กที่เคยก้มหน้าก้มตาเพราะว่าไม่เก่งเหมือนคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นปมด้อยของเขาแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่อ่านออกเสียงชัดเจนมั่นใจยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วมีความสุขกับการเรียนมากขึ้น แล้วพอถึงวันจบคลาสค่ะ เขาก็ได้รางวัลเป็นบัตรคูปองที่สามารถไปซื้ออะไรก็ได้ในร้านหนังสือ และคุณรู้ไหมคะ จุดเปลี่ยนชีวิตของ Natasha มันอยู่ตรงนี้ค่ะ วันที่เด็กคนนี้ไปใช้สิทธิ์ซื้อของในร้านหนังสือ มันเป็นวันเดียวกันกับที่ Natasha เองเนี่ยก็ไปเลือกซื้อหนังสือที่ร้านนั้นเหมือนกันค่ะ พอ Natasha เจอเขาซึ่งมากับน้าสาวของเขาเนี่ยแอบบอกนิดนึงว่าน้าสาวของเขาก็เป็นลูกศิษย์คนนึงของ Natasha เหมือนกันนะคะ พอ Natasha เจอเด็กคนนี้แล้ว Natasha ถามเขาว่า เอาคูปองมาซื้ออะไรเอ่ยน้าสาวก็เลยตอบบางอย่างออกมาที่ทำให้ Natasha กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ เธอบอกว่า เขาขอให้พามาซื้อกระดานไว้บอร์ดอันเล็ก เขาจะเอาไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเพื่อนๆแถวบ้านที่เขาไม่มีเงินจะเรียน เขาบอกว่าเขาชอบที่พี่ Natasha สอนมากๆเลย เขาจะเอาไปสอนต่อให้กับเด็กๆในชุมชนได้เรียนด้วย Natasha ร้องไห้ตรงนั้นเลยค่ะ ไม่คิดว่าการที่เรายื่นมือไปช่วยเหลือเขา คอยสอนคอยให้กำลังใจเขาในยามที่เพื่อนคนอื่นๆหัวเราะเยาะเขาอ่ะ เราไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกดีขนาดนี้ และที่สำคัญนะ ความคิดที่เขาอยากจะกลับไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆน้องๆแถวบ้านเนี่ย มันเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่เกินตัวเขามาก หัวใจเขายิ่งใหญ่มาก ถึงแม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่ว่าเขาก็ร่ำรวยหัวใจค่ะ เขามีหัวใจที่อยากช่วยเหลือคนอื่นๆที่ไม่มีเงินจะเรียนหนังสือ ตั้งแต่วันนั้นมาค่ะ Natasha ก็เลยเปลี่ยนมุมมองในการเรียนภาษาของตัวเองใหม่ Natasha ตั้งใจจะเรียนภาษาไม่ใช่เพื่อใบปริญญา ไม่ใช่เพื่อเอาไปทำงานดีๆ แต่ Natasha ตั้งใจฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้น เพื่อที่วันข้างหน้าเราจะได้มีโอกาสช่วยเหลือคนที่ยากลำบากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนที่ Natasha ได้ช่วยน้องคนนั้นเอาไว้ ให้เขาเก่งขึ้น กล้าขึ้น แล้วก็ยังมีหัวใจที่งดงามมากๆ แบบที่ผู้ใหญ่หลายๆคนยังอายเลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา Natasha ได้ช่วยเหลือคนมาแล้วมากมาย คุณรู้ไหมมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ เราไม่ได้แค่หาเงินหรือว่ามีรายได้จากการสอนภาษาแค่เพียงอย่างเดียว แต่เรายังได้ช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นให้มีชีวิตมีจิตใจที่งดงามขึ้น นี่เลยค่ะ ที่ตอบโจทย์การเรียนภาษาของ Natasha แล้วคุณเลยคะ เรียนภาษาไปเพื่ออะไร ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ทรงพลัง การเรียนของคุณก็จะไม่มีอะไรพิเศษค่ะ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ช่วยกระตุ้นพลังใจภายใน ให้คุณอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เหมือนที่ Natasha มี การเรียนการฝึก แล้วการเหนื่อยของคุณมันจะไม่เสียเปล่า มันจะยิ่งทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ ขอให้คลิปนี้สร้างพลังใจให้คุณเรียนรู้ที่จะเก่งเพื่อผู้อื่น ขอให้คุณแบ่งปันความเก่งของตัวเอง สร้างปาฏิหาริย์ดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้อื่นด้วยนะคะ ขออวยพรให้คุณโชคดีมีความสุขกับการฝึกฝนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ที่คุณก็สามารถออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองได้ I am Natasha from Choose to Shine Channel.